วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก เดิมเป็นโรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยขอนแก่น สังกัดกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ก่อตั้งและดำเนินการสอนครั้งแรกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก วิทยาลัยได้โอนไปสังกัด สำนักงานสถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี พระราชทานนามว่า วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีขอนแก่น สังกัดสถาบันพระบรมราชชนก ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข วิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณ วรราชภักดีสิริกิติ์ จการินีพีรยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเปิดอาคารที่ทำการใหม่ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีประกาศในราชกิจจานุเบกษา พระราชบัญญัติสถาบันพระบรมราชชนก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ประกอบด้วยสองสำนักงานคือ สำนักงานอธิการบดี และสำนักวิชาการ มีสามคณะคือ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ และคณะแพทยศาสตร์ ตราสัญลักษณ์วิทยาลัย ได้รับพระราชทานมาจากพระนามของ สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี โดยมีอักษรสอ และอักษรวอ เป็นรูปดอกบัว ซึ่งเป็นพระนามาภิไธยย่อมาจากคำว่า สังวาล
วิสัยทัศน์ของวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นนำของอาเซียน สร้างกำลังคนทางการพยาบาลเพื่อชุมชนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สมรรถนะบัณฑิตคือ
Critical thinker.
เป็นนักคิดวิเคราะห์
Communicator.
เป็นผู้สื่อสารอย่างสร้างสรรค์
Collaborator.
เป็นนักสานสัมพันธ์
Creator.
เป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อการมีส่วนร่วมของชุมชน
Community engagement.
อัตลักษณ์บัณฑิตคือ
วินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะ กตเวที
รวมทั้งจิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ค่านิยมคุณธรรมร่วมในการพัฒนาองค์กรคือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ เอื้ออาทร ปัจจุบัน วิทยาลัยเปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล และเปิดอบรมหลักสูตรพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพ ได้แก่ หลักสูตรผู้บริหารการสาธารณสุขระดับกลาง หลักสูตรอบรมการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการผดุงครรภ์ในภาวะเสี่ยงสูงและภาวะวิกฤต หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลผู้ป่วยวิกฤต ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ หลักสูตรอบรมพัฒนาศักยภาพอาจารย์พิเศษ และอาจารย์พี่เลี้ยงในแหล่งฝึกภาคปฏิบัติ และการประชุมวิชาการประจำปีร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น เป็นต้น ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น คนปัจจุบันคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชวีวรรณศรีดาวเรือง โครงสร้างการบริหารวิทยาลัยประกอบด้วย สี่ ด้านคือ หนึ่ง ด้านบริหารและยุทธศาสตร์ สอง ด้านวิชาการ สาม ด้านวิจัยและบริการวิชาการ สี่ ด้านกิจการนักศึกษา
ผลงานเด่นและความภาคภูมิใจในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจด้านวิชาการ นักศึกษาได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น จากการจัดการเรียนการสอนวิชาวิจัยทางการพยาบาลและส่งประกวดในการประชุมวิชาการนานาชาติ The International Presentation Skill for Nursing Students, Show and Share twenty twenty-three รางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานวิจัย รางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานนวัตกรรม และรางวัลรองชนะเลิศการนำเสนอผลงานนวัตกรรม รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจด้านการพัฒนาบุคลากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชวีวรรณศรีดาวเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัย ได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณเชิดชูเกียรติเป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้านวิชาการ จากคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนก และรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติจากสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภวดีแถวเพีย ได้รับรางวัลครูต้นแบบสถาบันพระบรมราชชนกและรางวัลพยาบาลดีเด่นด้านบริการวิชาการจากสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแสงดาวจันดาได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานี สาขาการวิจัย นวัตกรรมทางการพยาบาลวิจัยเชิงบูรณาการ อาจารย์ปราณีแสคง ได้รับรางวัลคนดีศรีสบช ประเภทอาจารย์ และรางวัลครูต้นแบบวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาครอินโทโล ได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่น สาขาการวิจัยทางการพยาบาลประเภทการวิจัยระดับสถานศึกษาจากสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิรานีศรีหาภาค ได้รับรางวัลอาจารย์ดีเด่นสาขาวิจัย และนวัตกรรมประเภทการวิจัยเชิงบูรณาการจากคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนก และได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่น สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดรทิพย์รัตน์อุดเมืองเพียได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นจากคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนก และรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น นางสาวจตุพรพลเยี่ยมได้รับรางวัลคนดีศรีสบชประเภทสายสนับสนุน รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจด้านการบริหาร หนึ่ง ผ่านการประเมินสำนักงานสีเขียว Green Office ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับดีเยี่ยม และได้รับผลคะแนนการประเมินเป็นอันดับหนึ่ง ของสถาบันพระบรมราชชนกจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอง รางวัลสถาบันอุดมศึกษาปลอดบุหรี่ดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกจากเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ สาม รางวัลหน่วยงานที่มีผลการเบิกจ่ายและใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเลิศ ประเภทวงเงินตั้งแต่ สอง ล้านบาทถึงต่ำกว่า ห้า ล้านบาทจากจังหวัดขอนแก่น
รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจด้านการวิจัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบเก้า วิทยาลัยได้รับทุนวิจัย
Emerging Global Leader Award K forty-three.
จาก
National Institutes of Health Fogarty International Center, N I H.
ประเทศสหรัฐอเมริกา ในการวิจัยเกี่ยวกับความรุนแรงในสตรี โดยดรทิพรัตน์อุดเมืองเพีย และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วิทยาลัยได้รับทุนวิจัยจาก
N I H, N I M H.
ประเทศสหรัฐอเมริกา ในโครงการการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังในชุมชน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรศิรานีศรีหาภาค รางวัลการจัดการความรู้คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบัน พระบรมราชชนก รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลด้านบริการวิชาการ รางวัลชนะเลิศการดำเนินงานบูรณาการแนวคิด สบชโมเดล กับพันธกิจของวิทยาลัยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รางวัลชนะเลิศ Best of the Best สาม ปี การดำเนินงานบูรณาการแนวคิด สบชโมเดล กับทุกพันธกิจของวิทยาลัยที่เกิดผลลัพธ์แก่สถาบันชุมชน และสังคมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสมศักดิ์เทพสุทิน รางวัลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจด้านกิจการนักศึกษา ผลงานจากการพัฒนาอัตลักษณ์บัณฑิต ผลงานวิจัยนักศึกษาระดับชาติ รางวัลการนำเสนอ
Oral presentation.
ระดับดีมากจำนวนสองรางวัล และรางวัลระดับดีหนึ่งรางวัล จากเวทีการประชุมวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
Smart Nurse.
บทบาทพยาบาลในยุคดิจิทัล จัดโดยสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สำนักงานสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การเข้าร่วมนำเสนอผลงานวิจัยจำนวนสองชื่อเรื่อง ในเวทีประชุมวิชาการนานาชาติการศึกษาสำหรับบุคลากรสุขภาพ
Global Health Professional Education Conference, G H P E C twenty twenty-three.
จัดโดยสถาบันพระบรมราชชนก ผลงานการมีส่วนร่วมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม รวมกับกิจกรรมทางสังคมทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน การนำเสนอนวัตกรรมภูมิปัญญาไทยสร้างเสริมสุขภาพ ได้แก่ รำผ้าขาวม้า สรพัญญะ สามอสามลอ ในกิจกรรมบริการวิชาการแก่สังคม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น เป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตพยาบาล ที่ต้องมีอัตลักษณ์โดดเด่นด้านการพยาบาลที่เน้นชุมชน มีจิตบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ผ่านกระบวนการจัดการเรียน การสอน การสร้างเครือข่ายกับชุมชน โดยใช้ระบบครอบครัวเสมือน การบริการวิชาการที่เน้นชุมชน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมชุมชน ให้เป็นสังคมสุขภาวะที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง